โอ้โหภูเขาลูกโตโตวิวสวยมาก
แปลงนี้เด็ดมาก สวยเกิน
อ๋อ ตรงนี้แปลงนี้ได้เปรียบตรงที่ตรงนี้ถนน และตรงนี้ก็ถนน
ผ่านด้วย
รีบมาจองก่อนหมดนะครับ
ที่สวยๆของยายจิม
ยายจิมนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็มาขายที่ไง
ได้ยินบ่นอะไรแว่วๆขายที่ก็บ่น
ขายที่ ขายดี
ขายดีก็บ่น
ใช่
ทำไมขายดีอะ
ก็ที่สวย
ที่สวย
วิวเข้าโตโต
โอ้วิวภูเขาโตโต แล้วแบ่งยังไงอะไหนพาไปชมเลยดีกว่าแล้วนั่งนี่ไม่ร้อนเหรอเนี่ยอ๋อจะโชว์ว่าแปลงหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตโอ้โห
ไม่หรอกเดินทั้งวันวันเนี้ย
นั่งโชว์เลยนะกลัวเขาไม่เห็น
เห็นไหม ถนนเป็นไง
อ่ะแล้วในที่แปลงนี้เป็นยังไงเฟสเนี้ย
เพจนี้เหรอ
ภูเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โน่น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 ภูเขาเห็นไหมมองไปเลย
360 องศาไหม
360 องศา
360 องศาเลย
ตามป้ายนี่เลย
ตามป้ายเลย
ที่ดินวิวเขาล้อมรอบ360 องศา
เหมาะทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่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 บ้านพักตากอากาศ ทำคาเฟ่
เดี๋ยวเหนือกว่านี้ อ่ะต่อ
บ้านพักตากอากาศ
ได้แบบนี้เลย
คาเฟ่
คาเฟ่
ลานกลางเต็นท์ รีสอร์ท มาใช้ชีวิตหลังเกษียณทำสวนเกษตรปลูกต้นไม้
อ๋อที่แปลงนี้เหมาะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วโฉนดล่ะ
โฉนดครุฑแดง
นส4บ
นส4จ
อ๋อนส4จ
นี่
เอ๊ แล้วไฟฟ้าประปา
โอ้ยไฟฟ้าวิ่งหน้าแปลงตลอด
แต่ยังไม่มีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะมาปักแล้ว
อ๋อกำลังจะมาปักแล้วทุกโครงการมีหมด
ใช่ใช่แต่ประปาทำไว้ให้แล้วนี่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 ยายทำไว้ให้แล้ว
ประปามีทำไว้ให้แล้ว อ๋อน้ำเปิดได้ไหม
เปิดแรงเดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดแรงเลย ท่อจะระเบิดไหมเนี่ย
เมื่อเช้าก็มาลด นี่เห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
น้ำกระจาย
น้ำกระจาย
สายสะบัด โอ้โห นี่โอ้โห แรงมาก ไม่ใช่ว่าเดินท่อแล้วไม่มีน้ำนะ
นี่ มีน้ำรดต้นไม้ได้เลย
โอ้โหแจ่มแจ่มแจ่มแบบนี้เชื่อแล้วว่าโครงการยายจิ๋มไม่ได้มีแต่ท่ออย่างเดียวมีน้ำด้วย
เห็นไหมต้
แล้วต้นไม้ล่ะเนี่ยต้นไม้ปลูกให้ใครอะ
นไม้ก็ยายจิมปลูกให้ไง
ปลูกให้ใครล่ะ
ปลูกให้ลูกค้านี่แหละ
ปลูกให้ลูกค้าซื้อแปลงนี้แถมต้นไม้ไป
ใช่ใช่
โอ้โห
เห็นไหมไม่ต้องรอนานปลูกโตเลย
โปรโมชั่นจัดเต็มอีกแล้ว โอ้ไม่ต้องรอนานยายจิ๋มให้จัดแบบโตเลย
ล่านไปปิดน้ำลงไป
ไปปิดน้ำเร็วตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วแรงมาก
น้ำแรง น้ำแรงสะบัด
จะโชว์ว่าน้ำออกจริง
โอ้โห สะบัด
สะบัดเลย ที่ดินโครงการของเรานะคะ ตั้งอยู่ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ไม่เปลี่ยว ชุมชนน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ด้านนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะ ด้านนี้เป็นทิศตะวันตกค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นทิศเหนือค่ะ และด้านนี้เป็นทิศใต้ค่ะ
ที่ยายจิ๋มใกล้ถนนลาดยางนิดเดียวเองไม่ถึง100 เมตร
ไม่ถึง100 เมตร
เข้ามาเจอถนนคอนกรีต
เข้ามาเจอถนนคอนกรีตนึกภาพตามแล้ว
แล้วก็ซ้ายมือเลยเจอถนนยายจิ๋มเลย
เจอถนนยายจิ๋มเลย
กว้าง7 เมตร
กว้าง7 เมตร
ใหญ่กว่าถนน หน้าโครงการอีกนะ
ใหญ่กว่าถนนคอนกรีตของในซอยอีก
ใช่
โอ้แจ่มแจ่มแบบนี้ทำไมทำใหญ่มาก
เน้นเอาไว้ให้รถวิ่งสวนกันสบายเลย
เน้น คือเราจะพยายามทำสิ่งดีๆให้ลูกค้า ตอนนี้เราจะพยายามทำอะไรก็ได้เพื่อให้ลูกค้าของเราสะดวกสบาย
ใช่
ในโครงการเราระบบน้ำแอบกระซิบว่า
มีซ่องระบบ
มี2ระบบ
ประปา
ประปาและ
บาดาล
บาดาล
ฟรี
อะไรฟรีบ้าง
บาดาลฟรี
บาดาลฟรีใช้น้ำได้ฟรีเหรอ
ใช้น้ำได้ทั้งปี
ทั้งปีเหรอถ้าเกิดทั้งชีวิตได้ไหม
ได้ ใช้ชีวิตยายจิ้ม
ทั้งชีวิตยายจิ๋มนะใช้ได้ฟรีไปเลย
น่าจะเลือกไม่กี่ปี
แล้วก็พื้นที่โฉนดที่นี่นะคะแปลงนี้เฟสนี้พื้นที่19ไร่3งานแบ่งออกเป็น150ตารางวาขั้นต่ำ
นู้นเลย 150 ตารางวาตรงนู้นเลย
ใครชอบแปลงเล็กแปลงใหญ่ 150ตารางวา แล้วก็นั่นใครอ่ะอยู่ที่ซุ้มอะค่ะ
ลูกค้าซื้อมาแล้วเนี่ยมาปลูกต้นไม้ขุดสระถมดินถมเนิน
ลูกค้าซื้อแล้ว อยากเห็นแล้วเนี่ย
จะปลูกบ้าน
เอ๊ะแล้ว
วันนี้มาพักผ่อน
เดี๋ยวนะสัญญาณโทรศัพท์มีไหมเนี่ย
โอ้ยมีนู่นวิ่งมานู่นสายสัญญาณนู่นวิ่งผ่านเสาโทรศัพท์ด้านหน้าเลย
สายสัญญาณไหนทดสอบ มีไหมอุ้ยสัญญาณเต็ม
มีไหมเต็มไหม
สัญญาณเต็ม
เต็ม
แล้วอินเทอร์เน็ตบ้านมีไหมอินเทอร์เน็ตบ้าน
มี ก็วิ่งมาตามเสา ไฟนั่นเลย
เสาไฟด้านหน้า
ด้านหน้าเลยโครงการ
นี่นะ
แล้วเดี๋ยวเรามีเสาไฟในโครงการก็วิ่งต่อได้เลย
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเข้ามาตรงนี้ สายอินเทอร์เน็ตถึงไม่ต้องห่วงว่าใครมาซื้อที่แล้วอยากจะมานั่งทำงาน วันหยุดใช่ไหม
ใช่
แล้วพอดีว่าจะต้องส่งข้อมูลลูกค้าเพราะว่าส่วนมากจะมาซื้อทำบ้านพักตากอากาศเนาะ
ใช่
บางทีวันหยุดก็อาจจะมาทำงานบ้างลูกค้ามาแล้วอะไปทักทายลูกค้าสิ
ได้
โอเคได้
เจอลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหกหรือเปล่าว่าลูกค้าจริงไหม
ใช่
เดี๋ยวเดินเข้าไปทักทายลูกค้านะคะว่าเขามาซื้อเราจริงไหมมาซื้อยายจิ๋มจริงไหม
ได้
แล้วเขารู้สึกยังไงกับโครงการเราบ้าง ที่เขาทำไมถึงมาซื้อใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูความรู้สึกกันเลย
อืม ป่ะ
คือมีความสุขมากอะ อากาศธรรมชาติ
แล้วสนุกไหมลูก
ลมพัด ดูจากธงนะยายจิ๋มดูสิ
โอ้โหลมแรงลมแรง
โอ้ลมแรงมาก ใช้ได้เลยบรรยากาศ ถ้าใครพลาดนะ
สวย
ถือว่านะ แบบ เสียโอกาสมากเลยใช่ไหมจิ๋ม ต้องรีบมาดูก่อนใช่ไหม
ใช่
ก่อนหมด ที่จิ๋มสวยๆจะหมดละ
แปลงนี้ติดน้ำประปาแล้วนะเนี่ยดูดิ
แปลงนี้เขาบอกว่าติดมิเตอร์ประปาแล้ว
ติดแล้ว
แล้วครอบไว้นี่กลัวหายเหรอ ยายจิ๋ม
ฮะ
ครอบไว้นี่กลัวหายเหรอ
กันฝน
อ๋อกันฝน <laughs> มันกันได้ไหมเนี่ย <laughs> กันแดด งั้นเดี๋ยวเข้ามาทักทาย ลูกค้าก่อน เดี๋ยวว่าลูกค้าจะอายไหมเนี่ย ลูกค้าจะอายยายจิ๋มไหม
ไม่อาย
เขาบอกทำไมแบบว่าเจอตัวจริงยายจิ๋มแก่ขนาดนี้
แก่ใช่ไหม
แก่มาก ตกลงใครอายใครยายจิ๋มต้องอายลูกค้าล่ะ
ไม่รู้ใครอายใคร สวัสดีจ้า เดี๋ยวจิ้มมาเยี่ยมเดี๋ยวจิ้มมาเยี่ยม
ยายจิ๋มมาเยี่ยมลูกค้า
<laughs>
ยายจิ๋มเยี่ยมลูกค้า
ลมดีไหมจ๊ะ
เป็นลูกค้าจริงไหมเนี่ย
จริงจ้า
จริงไหม
จริงนะ ไม่ได้จ้างมานะ
ไม่ได้จ้างมาจริงจริง
มาทุกอาทิตย์เลยเนี่ยเห็นเนี่ย
มาทุกอาทิตย์
นี่ปลูกเป็นป่าอเมซอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ปลูกไว้หมดแล้วเห็นไหม
ปลูกไว้หมดแล้ว ขาดอะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็
ทุเรียนมียังทุเรียน
ทุเรียนมีขนุนมี
ทุเรียนอยู่ไหนอะ
มะม่วงมี
ทุเรียนต้นไหนอะ
ทุเรียนนู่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 นใช่ไหม
อ๋อ นู่น อันนู้นทุเรียน
นู่น อันนู้นทุเรียน
อันนี้อะไรอะฝรั่ง
ฝรั่ง ขนุน
ขนุน โอ้โห
ไอ้นู่นมะยงชิด
อันนู้ นกล้วย รอบที่
กล้วย
คือกะว่า มันโตขึ้นมานี่คือจะไม่เหลือที่แล้ว <laughs> ปลูกแบบว่า
นี่นี่นี่
อ๋อทุเรียนอยู่นี่ไง ต้นทุเรียนอยู่นี่ไง ทุเรียนอยู่นี่ หลายต้นเลย แปลงนี้นะคะ เป็นแปลงของพี่วิโรจน์นะคะ พี่วิโรจน์ บ้านอยู่ไกลไหมถึงมาซื้อที่ที่นี่
ก็บางบ่อสมุทรปราการครับ
บางบ่อสมุทรปราการเลย
ครับ
มาไกลแต่ว่ามาเพราะมาด้วยใจ
มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี วิวสวยมาก
วิวสวยมาก
พาลูกสาวมา ลูกสาวได้ คือปกติอยู่ในเมืองเนาะ ชีวิตในเมืองก็จะดูวุ่นวาย น้องฟ้าใสนะคะ จะได้มาพักผ่อน
ฟ้าใสชอบไหมจ๊ะ
ทำบ้าน พ่อจะทำบ้านพักตากอากาศให้ใช่ไหมคะ
จำยายจิ้มได้ไหมเนี่ย
จำยายจิ๋มได้ไหม
เห็นยายไหมคะเนี่ย
เห็นยายไหมเนี่ย ยายแก่ไหม
ยายจิ๋ม
<laughs> แกแบบว่าพูดไม่ออกอ่ะ
กลัวเหรอ
แล้วหิวข้าว หิวข้าว เดี๋ยวให้จิ๋มสั่งนะ
ได้เดี๋ยวสั่งข้าว
ลูกค้าหิวข้าวแล้วมานานละ
ร้านนี้
อ่ะโทรสั่ง โทรสั่ง กดโทรสั่งเลย
เอาข้าวมาส่งลูกค้าหน่อย มาแล้วข้าวเจ๊ส้ม
โอ้ข้าวมาแล้ว
ร้านตรงนี้เองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สั่งข้าวก็มี บริการถึงที่
มีทุกอย่างค่ะ ข้าวค่ะ อร่อยหอม
ไปให้ลูกค้าก่อน
บริการดีประทับใจ
อร่อย
บริการดีมาก
เอา
น้ำกำลังมาจ้ะ
โอเคโอ้
เลย
กินเลยกินเลย
เฮจิมใจดีแท้
ไปจิ้มเลยเลยเอา
น่ากินมาก
ครับผม
อยากกินชาไข่มุกจังเลยค่ะ
ได้ เดี๋ยวยายจิมจัดให้เดี๋ยวโทรสั่งให้เลยเดี๋ยวนี้เลย บาชูก้า
เอ๊ยายจิ๋มนี่ผลผลิตของห้วยขมิ้นด่านช้างเหรอเนี่ย
ใช่ ที่นี่อะจ้ะ
ที่นี่ลูกใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ขนุน
โอ้ขนุน
โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย
โอ้ ลูกใหญ่มาก
ดินดีดี
ลำไยลำไยชิมสิลำไย
ลำไยลำไยที่นี่
เป็นไงเขาบอกกินแล้วไม่เจ็บคอ เพราะว่าไม่ได้ไปอะไรนะอบอะไรนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อบเขาเรียกว่าอบอะไรอะ
อบอะไรอบน้ำยาน่ะ
ไม่รู้อะเขาบอกว่ากินแล้วไม่เจ็บคอลำไยที่นี่
เนื้อเห็นไหมเนื้อหนา
อ๋อไหนลองกินลองกิน อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยจริงเหรอ
ลำไยที่นี้รับรองนี่กินรับรอง
ยายจิมรับรองแล้วกินขนุนให้ดูหน่อย กินไงอะ
จริงๆไม่ใช่ขนุน
มันคืออะไร
ทุเรียน
ทุเรียนอ๋อก็ไปหลอกเขา แต่จริงๆอะทุเรียนนะปลูกได้จริงค่ะบริเวณแถวนี้ปลูกทุเรียนได้มังคุดได้เงาะได้
ม่วงเห็นไหม
มะม่วง คืออันเนี้ย ผลไม้จากสวนพี่ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะเขาเอามาให้พี่วิโรจน์นี่ คือเขาป้าคนนั้นเขาเป็นคนดูแลสวนให้พี่วิโรจน์แล้วเขาก็เลยเอามาฝากเพราะพี่วิโรจน์เขาจ้างเป็นเดือนให้ดูแล เขาเลยเห็นว่าโอเคมันวันนี้มาดูที่เขาก็เลยขนมาให้หมดเลยผลผลิตจากตรงนี้เลยที่บ้านเขาใกล้ๆน้ำมายังไงจิ๋ม
มาแล้วใกล้มาแล้วนี่เมื่อกี้เขาบอก
อ๋อมาแล้วชาไข่มุกมาแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้ว แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
สั่งไปได้สัก5 นาทีได้
มา ถึงที่เลย
ฮะ <chuckles>
คือตอนนี้เรารีวิวขายแปลงที่ดินพอดีว่าที่นิคมเนี่ยสั่งแล้วมีชาไข่มุกมาส่งด้วย
อ๋อครับ
ที่ร้านมาส่งมีบริการส่งนะ
มีครับมีครับมีครับมีคูปองให้ครับ
นี่ มีคูปองให้ด้วย
โอ้นี่คูปอง
10 กี่แก้วถึงแถมคะ
อันนี้จะเป็น5แก้วครับ
5 แก้วแถม1เลย
ครับผม
แล้วได้กำไรไหมเนี่ย
ก็มันจะเป็นแล้วแต่โปรแล้วแต่ช่วงนี้ครับ
โอ้
ถ้าอย่างเอานี้ออกเนี่ย
อ๋อได้
โอ้
นึกว่าแถมกระเป๋า
ใจเย็น
อันนี้ว่าแถมกระเป๋าไอ้จิ๋มนี่จะเอากระเป๋าอีกนะ และไหนบาดาลที่บอกว่าใช้ฟรีอ่ะใช้ได้จริงไหม
ชิมพามาดูนี่
พาไปดูตรงไหนล่ะ มันออกยังไงอ่ะ
มันเป็นพ่อหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ
นี่ลูกค้าเขาขุดสระไว้
อ๋ออันนี้แปลงนี้ขุดสระ แล้วมี
แล้วก็ ต่อท่อมาจากท่อที่เราเดินไว้ให้หน้าแปลง
แล้วมันก็เลื่อนอีก
อันนี้คือต่อมา
ใช่
แล้วเราลงไปฝั่งนี้
แล้วก็น้ำนี่ออกมาได้เลย
พอเปิดวาล์วปุ๊บน้ำออกเลยเห็นไหมแต่เติมจะเต็มส้ระอยู่แล้ว
โอ ดีนะแต่ว่ามันจะใช้ได้ตอนกลางวันที่มีแสงเพราะไอ้จิ๋มทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไว้ให้
เพราะเราใช้ ใช่เดี๋ยวยายจิมจะพาไปดูแปลงสวยๆ
แปลงสวยๆเป็นยังไงล่ะทีเนี้ย
ยายจิมทำไว้เป็นโอ้โหสวยมาก
สวยมาก
ไปดูไปดู
ตามไปดู
ไปดูเลยมีสระน้ำมีลำธาร
มีสระน้ำมีลำธาร
มีศาลา
เดี๋ยวไปดูแปลงสวยกันไหมคะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
แบงค์สวยอยู่ไหน
ค่ะ ตามยายจิ๋มมาเลยค่ะ แปลงสวยอยู่นี่เลยค่ะ เผื่อคุณพ่อซื้อเพิ่มนะคะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ พ่อได้ยินไหมเนี่ยว่าลูกบอกอยากได้เพิ่มเนี่ย อยากไปดูแปลงสวยเนี่ย พ่อนั่งฉิงช้าอยู่นะคะ
พ่อนั่งชิงช้าแล้ว
พ่อนั่งฉิงช้าอยู่ เดี๋ยวไปแอบกระซิบพ่อไปดูแปลงสวยก่อน
ใช่
ใช่
แบงค์สวย
ค่ะ
โอ้โหภูเขาลูกโตโตวิวสวยมาก
สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็มีพื้นที่นะคะ2ไร่นะคะแปลงนี้ได้พิเศษคือต้นไม้
จ้ะ ต้นไม้
ไม่ต้องรอโตปลูกให้เลยโตเลย
โตเลยปลูกรดน้ำให้ด้วย
รดน้ำให้ด้วยจนกว่าจะติดราก
ได้
แล้วได้กระท่อมไหมเนี่ย
ได้จิม
ไม่ยกออกนะ
ไม่จิมจัดให้เลย
จัดให้ใครซื้อแปลงนี้จัดให้เลย โต๊ะ
โต๊ะสตรอเบอรี่
แถมให้
แถมให้
อ๋อ แล้วก็ที่เห็นเล่นนี่คือฉิงช้า
นี่เลย
แถมไหม ยกออกไหมฉิงช้าเนี่ย
ไม่
ให้เลยนะ
ให้เลยให้เลย
โอ้สนุกนะฉิงช้าเนี่ย
เอาไว้ให้เด็กเล็ก
ไว้ให้เด็กเล่นหรือว่าคนโตก็ได้แบบคลายเครียด
นี่อย่าจิ้มทำเองอะเนี่ย
ไอ้จิ๋มทำเองกับมือเลย
กับมือ
เอ๊แต่ว่า เจ๊จิ๋มเครียดเกินไปไหมเนี่ย หน้านี่แบบเป็นชั้นๆเลยนะเนี่ย
แก่
แกเครียดไม่มีที่จะขายลูกค้า
หาต้องหาที่อีกหลาย
ขายดีมาก
เยอะเลยเนี่ย
ต้องไปหาที่ใหม่ แต่หาสวยๆนะ ถ้าไม่สวยไม่ต้องเอามานะ
รีบมาหน่อยนะ
รีบๆมาเดี๋ยวแปลงนี้หมด
อย่าจิมอยู่ไม่นาน
อยู่ไหมนะ <laughs> แต่แปลงนี้ก็จะหมดด้วย งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะ
ได้แปลงนี้ก็ใช้
แปลงนี้นะ ก็จะมีวิวที่ค่อนข้างสวยมากๆ เพราะว่าจะมองภูเขานะ ในโซนตรงเนี้ย ชัดเจนมาก อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ เย็นสบาย ถึงจะเป็นตอนกลางวันแต่มีลมพัดตลอดเวลา
พอถนนมานี่นะ เจอถนนสองทางเลย
อ๋อ ตรงนี้แปลงนี้ได้เปรียบตรงที่ตรงนี้ถนน และตรงนี้ก็ถนน
ผ่านไป อันนี้ก็ถนน
อ๋อ งั้นแปลงนี้หรือเปล่าที่แจ่ม
แจม
แจ่มมาก เพราะมีถนนเข้าออกได้สองทางเลย
สองทาง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เข้าได้เลย ตรงนี้
และแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆสถานีน้ำ
สถานีน้ำจะแรงมาก
อ๋อ แล้วก็ น้ำก็จะค่อนข้างแรงเลย วิเนินนี้ก็คือใช้ได้เลยใช่ไหมจิ๋ม
สวยสวยมากนี่เห็นวิวใช่ไหมดูวิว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 
คือถ้าใครซื้อแปลงนี้สร้างบ้านตรงนี้
ตรงนี้เหมาะเลยที่จะสร้างบ้าน
สร้างบ้านตรงนี้ปุ๊บ ข้างหลังบ้าน เป็นเขา แล้วก็เป็นเขา แปลงนี้แถมโต๊ะ
โต๊ะ
หนึ่งตัว ต้นไม้ล้อมน่าจะ3ต้นเลยเนี่ยคือ1ต้น2ต้นแล้วก็ต้นนี้
ต้นไม้ ต้นไม้ หลิวอีกต้นหนึ่ง 3 ต้น
3 ต้น
แปลงนี้เด็ดมาก สวยเกิน
รับสมัครเจ้าของแปลงนี้นะคะ
รับสมัครเจ้าของแปลงนี้นะครับ
รีบมารีบมาเดี๋ยวแปลงสวยๆจะหมด
เอ๊ รีบมาไหนอะ
รีบมาดู
อ๋อรีบมาดูก็ถ้าใครสนใจโครงการนี้นะคะเฟสนี้นะคะต้องรีบมาจองนะคะรับสมัครคนเป็นเจ้าของนะคะ
จ้า
โครงการนี้นะคะเราเปิดขายนะคะพื้นที่เริ่มต้นนะคะ150ตารางวาเป็นเงินผ่อนนะคะสามารถผ่อนได้ราคารวมทุกอย่างแล้วเพียงแค่ 220,000 กว่าๆค่ะหรือถ้าใคร อยากได้แปลงละ1ไร่ราคาไร่ละ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0888989229 หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะเป็นความสุขท่ามกลางธรรมชาติที่ในเมืองนะคะหาไม่ได้แน่นอนเลยค่ะ